พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่พร้อมกันทีเดียว สาม รุ่นในโปรเจกต์ เอ็น เอส ซี หรือ Neo Sport Cafe ประกอบไปด้วย ซี บี หนึ่งพัน อาร์ เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง หนึ่งพัน ซีซี ซี บี หนึ่งสองห้า อาร์ เครื่องยนต์สูบเดียว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี และ ซี บี สามร้อย อาร์ คันนี้ครับ เครื่องยนต์สูบเดียว สามร้อย ซีซี โดยทั้ง สาม รุ่นนั้นเปิดตัวพร้อมกันในงาน อิกมาโชว์ สองพันสิบเจ็ด ประเทศอิตาลี เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ Honda ในเมืองไทยได้มีการเปิดตัวรุ่น ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ Sport Modern Cafe สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าได้มีการบรรจุเทคโนโลยีของรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เข้าไป โดยเฉพาะชุดกันสะเทือนหน้าแบบ Upside Down ขนาดแกนโช้คอัพใหญ่ถึง สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร เทียบเท่ากับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ที่มาพร้อมกับระบบเบรก เรเดียลเมาท์ของนิสซินแบบ สี่ ลูกสูบ จานดิสเบรกแบบ floating หรือว่าลอยตัวนะครับ ซึ่งโช้คอัพหน้าของเจ้า ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ทั้งชุดถูกยกมาใส่กับ ซี บี สามร้อย อาร์ และ ซี บี หนึ่งสองห้า อาร์ ในครั้งนี้ร่วมกัน สังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่าชิ้นส่วนเปลือกพลาสติกภายนอกตั้งแต่ครอบถังน้ำมัน ครอบหม้อน้ำหรือว่าปีกหม้อน้ำนั้นคนละดีไซน์กับ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ fairing ท้ายก็แตกต่างกันครับ แต่ทั้งหมดนี้อยู่บนพื้นฐานโครงสร้างตัวถังชุดเดียวกันในแบบ Diamond Frame โปรเจกต์ เอ็น เอส ซี ของ Honda ซึ่งก็หมายถึง Neo Sport Cafe นั้นเป็นการบ่งบอกให้เห็นชัดเจนครับว่า Honda นั้นต้องการจะออกแบบดีไซน์ผสมผสานกันระหว่างสปอร์ตเปลือยหรือว่า Naked Sport และสปอร์ตคลาสสิกในสไตล์ของ Cafe Racer มาเป็น ซี บี หนึ่งพัน อาร์ ซี บี สามร้อย อาร์ และ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ รวมถึง ซี บี หนึ่งสองห้า อาร์ ทั้ง สี่ โมเดลนั้นอยู่ในโปรเจกต์เดียวกันนะครับ โดยไม่เน้นความคลาสสิกจ๋า ไม่ก้าวร้าวดุดันจนเกินไปในแบบ Aggressive Design เช่นเดียวกับ Kawasaki หรือว่า Yamaha Honda ต้องการเจาะกลุ่มลูกค้าที่มีขนาดใหญ่กว่า หลายคนนะครับอยากขี่สปอร์ตคาเฟ่เรเซอร์แต่ก็ดูแล้วคลาสสิกเกินไป บางคนอยากขี่สปอร์ตทันสมัยอย่าง Naked Style แต่ก็อยากได้แนวทางของ Cafe Racer ดังนั้น Honda จึงได้มีการออกแบบผสมผสานกันระหว่างความเป็นคลาสสิกและความโมเดิร์นจึงออกมาเป็นในสไตล์ของ Neo Sport Cafe อย่างนี้นี่เองครับ เครื่องยนต์ของ ซี บี สามร้อย อาร์ คันนี้นะครับเป็นแบบสูบเดียว สี่ จังหวะ Double Overhead Camshaft สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริงอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุด สามสิบเอ็ด แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ หก เกียร์ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ ห หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัมรวมน้ำมันเชื้อเพลิง สิบ ลิตรด้วยนะครับเบาะนั่งสูง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิเมตรวงเลี้ยวแคบเพียง สองจุดสาม เมตรโดดเด่นด้วย upside down หน้านะครับขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรโช้คหลังเดี่ยววางนอนปรับสปริง preload ได้ ห้า ระดับดิสเบรกหน้าแบบเรเดียลเมาท์สี่ลูกสูบของนิสซินนะครับแล้วก็ยางหน้าขนาด หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วยางหลัง หนึ่งห้าศูนย์ทับหกสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วซึ่ง ซี บี สามร้อย อาร์ คันนี้ใช้ไทยเป็นฐานผลิตส่งไปยังตลาดทั่วโลกบางประเทศอาจจะเป็น ซี บี สองห้าศูนย์ อาร์ เพราะฉะนั้นคนไทยจะได้ใช้เจ้า ซี บี สามร้อย อาร์ คันนี้อย่างแน่นอนเพราะว่าพื้นฐานเครื่องยนต์นั้นเหมือนกันกับรุ่น ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ ซี บี สามร้อย เอฟ ที่ผลิตจากเมืองไทยของเราส่งไปยังตลาดทั่วโลกเช่นกันเพราะฉะนั้นการเปิดตัวของ ซี บี สามร้อย อาร์ จะเป็นเมื่อไหร่อย่างไรติดตามกระแสข่าวกันต่อไปจากการสอบถามไปยังบริษัท เอ พี Honda จำกัดจะไม่มีการเปิดตัวรุ่นนี้ในงาน Motor Expo แต่อย่างใดคาดว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อย่างแน่นอนมาติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปครับ